สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมครับ เหรียญนี้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ ในคราวที่หลวงพ่อมีอายุ แปดสิบห้า ปีครับ สำหรับเหรียญครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ มีความคมชัดมากหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านล่าง ยันที่ใช้เป็นประจำครับณชาลิตินะครับ ครับด้านหลังครับเป็นยันอักขระ หลายตัวเลยทีเดียว นะครับเหรียญปั๊มได้สวยงามครับคมชัดสูงมาก นะครับการตัดข้างเหรียญ ครับตัดขาดเลยครับ ปั๊มได้ นิ่งเลยครับ ผิวตึง นะครับ หลวงปู่หลิว ท่านเป็นเกจิอาจารย์ของจังหวัดนครปฐมครับ ชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากโดยเฉพาะเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับ ทุกรุ่นเล่นหากัน เป็นจำนวนมากครับ วัดของท่านครับอยู่ในป่าอ้อยครับ ในเขตของอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมเรานี้ครับ นะครับแต่ ด้วยความเข้มขลังครับทำให้ผู้คนไปหาท่านเป็นจำนวนมากครับ ครับวันนี้นำมาให้ท่านได้ชมกันครับสำหรับเหรียญอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่หลิวท่านครับ